เหมือนเดิมค่ะวันนี้ วิวัฒน์แจ่วฮ้อน นี่คือยอดอ่อนทานตะวันของเรานะคะ อันนี้หมู แล้วก็อันนี้คือที่เราซื้อมา อันนี้ใส่ไปแล้ว เดี๋ยวรอหม้อเดือดจ้า รอหม้อเดือดนะคะ ทางร้านก็จะมีน้ำจิ้มให้สองน้ำจิ้มแบบนี้ อันนี้คือดิฉันชอบมาก ส่วนอันนี้จะเป็นน้ำจิ้มขมนะคะ คุณพ่อดิฉันแล้วก็คุณผู้ชายดิฉันชอบมาก มาค่ะทุกคน เริ่มเลยจ้า หม้อเดือดแล้วทุกคน เห็นปะ โอเค แค่นี้เนาะ บ่ตรงบ่ตัดดอก กินเพียวๆ แบบนี้ล่ะ สดๆ เลย อร่อยมาก น้ำซุปดีมากร้านนี้ กินไผกินมันแยกวงกัน คุณแม่ก็นั่งตรงนู้น ดิฉันก็มานั่งกินตรงนี้ ฮ้อน ร้านเดิม ร้านประจำ วิวัฒน์แจ่วฮ้อน เว้าแล้วเว้าอีก แซ่บคือเก่า ร้านนี้แบบ มาเอาหนูไปเป็นพรีเซนเตอร์ได้เด้อค่ะ <laughs> เปิดมาดนแฮง 20 ปีแล้วมั้ง ฮ้อน แซ่บแฮงพี่น้องเอ้ย